เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาอยู่กับผมธนะเพชรยนต์นะครับกับ channel อัลบั้มรถตู้นะครับเหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะครับมีรถตู้ปลดระวางประวัติศูนย์มานำเสนอกันเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นคันนี้เลยนะครับ ก็เป็นรถตู้ Commuter ปี 18 นะครับพี่ไมล์พอดีพอดี140,000สภาพสวยงามเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกับไมล์เกียร์ไมล์กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะครับ ราคาตั้งขายวันนี้ทีเด็ดกว่าเมื่อวานแน่นอนนะครับ ราคา 789,000 บาทนะครับผมลดจากเมื่อวานมา 1,000 บาทเลยนะครับท่านผู้ชมได้รถตู้สวยๆแบบนี้ไปใช้งานอ้าวเมื่อวานทะเบียน 3เมื่อวานทะเบียน 3233 วันนี้ทะเบียนฮอนคู่ 2877 สวยๆแบบนี้ลงท้ายด้วย 4 แบบนี้ พี่ๆรีบโทรเข้ามาหาผมเลยนะครับผมสนใจรถค้าขายรถใช้งานคันนี้โทรเข้ามาได้เลย ต้องบอกเลยว่าไปเริ่มดูกันเลยนะครับ รถสภาพสวยๆโครงสร้างเดิมๆประวัติศูนย์เป็นยังไงนะครับ มาดูกัน ไฟหน้านะครับ multi-reflector หลอดฮาโลเจน ไฟเลี้ยวในตัวสภาพสวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้พร้อมนะครับ แถบเป็นชุดเดิมเลยนะครับ ผมแถบของเขาแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าไอรอนแมน2ชั้นของเขานะครับ ก็เป็นชุดเดิมโรงงานเลยนะครับ พี่ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะใครตามหารถเดิมปลดระวางประวัติศูนย์ไว้ใช้งานเนี่ย มีเยอะเลยพี่รถตู้เนี่ยมีมากกว่า 70 คันพี่นะครับเพราะรถพวกรถอันนี้พี่เขาเรียกรถอะไรนะ รถเก๋งรถกระบะนะครับ พี่ขออภัยรถอะไรนะเฉยรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวรถ PPV เราก็มีนะครับรถร้านเรามีให้เลือกมากกว่า400คัน ผิวพรรณซ้ายขวานะพี่เงางามสะท้อนแสงเลยนะครับ สภาพตามนี้เลยไม่มีชนหนักมาจากด้านหน้าพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้เกียร์ไม้กอไม้เครื่องน็อกมาขายอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับพี่ดูได้เลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้พามาดูอะไรกันนะครับนี่พามาดูด้านข้างพามาดูรถเดิมนะครับ พี่เบาะหนัง3แถว9ที่นั่ง แถมม่านให้เหมือนเดิมเลยพี่อ่ะมาดูกัน ซุ้มล้อเดิมๆนะพี่วันนี้ได้เป็นฝาครอบกระทะมีรอยมาบ้างเดี๋ยวเราลองขัดให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตัวยางเนี่ยได้เป็นยางขอบ15แน่นอนพี่ดูนะครับบูทเยียยางขอบ15นะครับผมมาดูปีพศกันดูกันสดๆตอนนี้เลยนะครับ นี่พี่ครับยางปี22ดอกยางแน่นๆนะครับคันนี้จัดมาให้กันแบบคัดเกรดเลยนะครับพี่ดอกยางแน่นๆนะครับเม็ดอาร์คสวยๆข้างในเนี่ยนะครับเห็นมีปั๊ม L เลยพี่มีติ๊ก mark ด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ผิวพรรณโอเคนะครับ นี่พี่เดิมๆนะพี่นะครับเคาะแล้วแบบใสๆบางๆเลยนะครับ เสียงแบบนี้เลยนะครับ พี่อันนี้ผมเช็ดเองกับมือเลยนะพี่พอดีช่างเขากำลังจะเอามาขัดสีนะครับ แล้วมันเปื้อนอยู่ผมมาขัดเองเลยขออนุญาตเลยนะครับ แบบนี้เลยเปิดมาดูกัน กระจกพัดเดิมทุกบานนะพี่นี่แบบนี้เลย มาดูกันนะครับ ภายในนะครับ ซอกประตู เป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ พี่สวยงามมากๆเลยนะครับ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพี่ไม่มีจุดตำหนิเลย นะครับแบบนี้สวยงามมาดูกัน รถตู้นะครับต้องดูตรงนี้ แหนบประตูเนี่ยซอกประตูเนี่ยพี่เม็ดอาร์ค2เม็ดสวยๆนะครับพี่ไม่มีรอยช้ำเลย นะครับแทบจะไม่มีรอยถลอกเลยนะอันนี้งานสวยเลย นะครับแต่มีตรงนี้ถ้าทำตรงนี้มาเนี่ย เหมือนที่เรารู้กันเลยพี่รถมีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนแต่คันนี้ไม่มี นะครับอ่ะ แกะเม็ดอาร์คให้ดูนิดนึง สวยๆเลยพี่เรียงกันอยู่ครบแน่นอนนะครับผมสนใจรายละเอียด detail ตรงนี้นะครับพี่เพื่อดู เพิ่มเติมเพิ่มการตัดสินใจโทรเข้ามาผมและ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยพี่เดี๋ยวส่งให้แยกนะครับแบบนี้เลย คอนโซลฝั่งคนนั่งนะครับพี่เอี่ยมๆดำๆเลยนะครับแบบนี้เลยโหสภาพใช้ได้ดำด้วน นี่นะครับ มีหน้า book หน้าเล่มนะครับภาษีพรบเดี๋ยวเราต่อให้นะครับเป็น67แน่นอน นะครับตามนี้เลยนะครับพี่ เบาะคนนั่งนะครับเบาะหนังสีขาวๆแบบนี้เลยพี่เทาๆไม่มีดำนะครับไม่แตกไม่เปื่อยใช้ได้ดีนะครับ แบบนี้เลยมาดูกันวันนี้พาดูกันแบบ เรียวๆเจอตรงไหนแวะตรงนั้นเลยพี่นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ปั๊มโตโยต้า ปั๊มโตโยต้านะครับ มีมาให้ทุกบ้านนะครับผมรถไม่มีตีลังกาต้องกระจก part เดิมแบบนี้เลยพี่ฟิล์มเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ด้วย นี่นะครับผมพี่เปิดเข้ามาแล้ว นะครับเบาะหนัง3แถว9ที่นั่งสภาพเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างล่างเนี่ย ยังใหม่ๆเลยนะตัวเหล็กไม่มีสนิมขึ้นเลยพี่พื้นเอี่ยมๆดูกันได้พื้นเอี่ยมๆแบบนี้เลยครับลูกค้า นะครับเอี่ยมทุกจุดนะครับที่วางแก้วนะครับอุปกรณ์แม่แรงมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะครับไม่มีตรงไหนมีปัญหาการใช้งานเลยแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับนี่พวกตัวเหล็กตัวเม็ดอาร์คของเขาเนี่ยอย่างนี้เลยครับ งานเนี้ยบเลยนะครับพี่นี่ในสติกเกอร์ นะครับจบแล้วนะครับใครตามหา นี่รถตู้มือสอง ปีไอรอนแมนนะครับหน้าสั้นเนี่ย ติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับรถร้านเราเนี่ย70 คันเลยพี่อย่างที่ผมบอกไป มันดีจริงๆนะพี่ผมไม่รู้จะ present อะไรพาดูแบบ real ๆเลยแล้วกันรถตู้นะพี่รถใช้งานต้องบอกว่ารถร้านเราอย่างที่ผมพูดทุกคลิปไม่มีรถวิ่งวิ่งวิ่งงานนะพี่ ต้องบอกว่าไมล์แสนของร้านเราเนี่ยคือเหมือนไมล์หมื่นนะพี่ นะสมรรถนะทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบรถได้พักได้นอนตลอดนะพี่ถ้ารถวิ่งวิ่งวิ่งงานนะครับ เดี๋ยวกะนี้วิ่งเสร็จอีกกะเอาไปวิ่งต่ออย่างเงี้ยพี่รถพังรถช้ำนะพี่แต่เนี่ยดูคันนี้ที่เม็ดอาร์คยังสวยๆแบบนี้พี่ห้องเครื่องที่ผมบอกไมล์แสนนิดร้านผมก็ไม่มีช้ำเลย นะครับต้องพูดแบบนี้เลยว่ารับประกันว่าไม่มีช้ำเลยพี่ พี่ดูว่าผมได้เลยต่อกันยาวๆนะครับพี่อ่ะ นี่เลยนะครับ แกะมาให้ดูประมาณนี้พี่ขออภัยนะครับรถราคาหลายแสนมากไม่กล้าดึงเยอะนะครับแต่ทุกอย่างอยู่โอเคเลยพี่อย่างที่ผมบอกอ่ะขึ้นมาดูกัน เบาะอีก3แถว6แถวเนี่ยเป็นยังไงเป็นอย่างนี้เลยนะครับพี่สวยงามเลยนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยรถดีๆสวยๆแบบนี้พี่ ไม่มีช้ำนะครับเพดานนะครับค่อนข้างเอี่ยมเลยทีเดียวเชียวนะครับแบบนี้เลยไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาหรือหน้าหรือหลังนะครับพี่อ่ะ แบบนี้เลยเยี่ยมมากนะครับผมนี่ติดเป็ดมาให้ด้วยนะพี่น่ารักน่ารักคุ้มค่าคุ้มราคาพลาสติกด้านซ้ายไม่ได้แกะ นะครับ มาดูกันได้วิทยุ MP3 นะครับพี่ ตัวแอร์นะครับแอร์มือนะครับ ตรงนี้เลยนะครับลูกค้า เกียร์นะครับ แบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย3ก้านแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีเปื่อยไม่มีโดนแบบพวกเล็บพวกอะไรขูดจนแย่นะครับ พี่ไม่ได้ใช้งานหนัก แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับพี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ ขออนุญาตนะครับพี่ ขออนุญาตปิดประตูไว้แบบแง้มๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผมมาดูกันต่อด้านหลัง เห็นไหมครับรอยต่อด้านหลังเนี่ย สภาพสวยงามเลยพี่นะครับ พอดีปิดประตูได้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าไม่ได้เก็บเม็ดอาร์คนะครับ เดี๋ยวไปเก็บตอนถ่ายเสร็จ นะครับ ผมแบบนี้ สวยๆเลยพี่นะคันนี้นะครับมาดูกัน นี่ข้อสังเกตเลยนะพี่รถตู้ Commuter นะครับคันนี้ ถอดไปเก็บสีมาแน่นอนพี่ สติกเกอร์ Commuter ตรงนี้หายไปนะครับพี่แต่ ขัดสีนะพี่น่าจะถอดไป พ่นขัดเก็บงานเพราะว่ารถมันใช้งานมา5 ปีแล้วพี่มันก็อาจจะมีรอยบ้างนะครับ แต่บอกเลยว่าสวยพี่เดี๋ยวเราติดสติกเกอร์คืนให้แน่นอน นะครับแต่รายงานตามจริงรายงานตามตรงเลยจะไม่โกหกกันนะพี่สติกเกอร์ไม่อยู่เนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่า ตัวรถฝากระโปรงมีการเก็บสีเก็บงานแน่นอนนะครับ เปิดมาดูกันนะเอาสภาพเก็บแล้วเป็นยังไงดีกว่าพี่ถ้าได้เก็บสีเฉยพอรถเราการันตีไม่มีอุบัติเหตุพี่ นะครับแบบนี้เลยนะครับสวยทุกคันจริงพี่ดูได้เม็ดอาร์คเรียงครบๆเลย นะครับแบบนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาผมเลยนะครับพี่ รถดีๆคันนี้นะครับผ่อนเพียงเดือนละ 14,000 พี่นะ ราคา 789,000 ปี 18 ราคานี้หายากนะพี่ปกติ ปี 18 ราคาอยู่ 8 ต้นๆนะครับวันนี้ ลดลงมาเหลือ 789,000 พี่ นะคุ้มสุดๆเลยนะครับเพราะที่ผมถ่ายมาเนี่ย800,000 กว่าหมดเลยนะครับไปไล่ดูได้ มีคันนี้นะพี่เห็นนะครับเม็ดอาร์คสวยๆชัดๆคมๆแบบนี้และ ยังราคาแค่ 789,000 ได้เบาะ3แถว9ที่นั่งด้วยครับพี่โหคุ้มเกินนะครับพี่มาดูกัน พื้นด้านหลังที่เก็บของนะครับเอี่ยมๆแบบนี้เลยพี่ ผนังปุมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเป็นกึ่ง VIP นะครับผมคุ้มค่าผ้าม่านอย่างที่ผมบอกไปแถมที่ทุบกระจกแถมนะครับพี่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรถดีๆแบบนี้โช้คไม่เอี่ยมแน่นอนเดี๋ยวปิดให้ดูกันนะครับ นะครับแบบนี้เลยนะครับเสียงนุ่มๆตึ้งเดียวนะครับ ผมผิวพรรณด้านขวานะครับพี่ ใสๆเลยติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับใครที่ดูแล้วชอบถูกใจนะครับติดต่อมาได้เลย นะครับทุกล้อไม่เอี่ยมแน่นอนครับพี่ แบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีแน่นอนมียางอะไรนะครับ นี่ เหยียบพื้นโลกมาแล้วนิดนึงนะครับดูแล้ว ประมาณนี้เลย นะครับยางกู๊ดเยียร์นะครับภายในเม็ดอาร์คสวยๆคมๆปีกเพลาโช้คเดิมๆนะครับ สีมาร์คโรงงานยังอยู่นะครับพี่สวยงามผิวพรรณด้านนี้ก็เงางามเหมือนด้านนู้นเลยนะครับพี่สวยจบครบเลยนะครับไฟหน้านะครับเห็นไหมไฟพามาผมเปิดไว้ เปิดกระพริบปกติแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูกันพี่ว่ารถเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม มาดูกัน นี่พวงมาลัยสี่ก้านสภาพใหม่เอี่ยมอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มาเริ่มดูกันเลยเลขไมล์148นะครับพี่ตามนี้เลย แชะเดียวติดเลยนะครับลูกค้า แบบนี้เลยนะครับไม่มีปัญหาการใช้งานเลย นะครับผมอ่ะลืมนะครับขอโทษ นะครับผมนี่เลยนะครับลูกค้าพาดูแก้มซอกนี้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะใครสนใจคันนี้มันสวยจริงๆนะพี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยแบบนี้ มาดูกัน ว่าสภาพ ตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับพี่อ่ะขออนุญาตนะครับผม ดูล้อ1 นาทีครับพี่ เปิดมาแล้วนะพี่ มาดูกันนะครับผม เรียบร้อยครับสภาพห้องเครื่อง ใหม่ๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าไม่มีปัญหาการใช้งานอย่างแน่นอนสายพานวิ่งปกตินะครับน้ำมัน power นะครับผมอยู่ในขนาดที่พอดีแน่นอนเราดูแลให้นอกนั้นแต้มมาร์กอยู่ที่เดิมเลยนะครับอีกไม่ว่าจะเป็นผนังห้องเครื่องนะครับก็เป็นเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานทั้งหมดเลยฉนวนกันความร้อนภายในนะครับทุกอย่างโอเคนะครับแบตเตอรี่นะครับผมใหม่เอี่ยมแน่นอน 100% ไม่มีปัญหาการใช้งานนะครับ แบบนี้เลยนะครับติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับผม สภาพแบบนี้เลย นะครับฉนวนกันความร้อน ดีๆเยี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย นะมีปัญหาการใช้งานจริงๆรถดีๆแบบนี้ชึ่งเดียวติดอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปอีกนิดนึงกันพี่ผมลืมเปิดอันนี้ให้พี่ดูนะครับ เปิดห้องเครื่องของเหลวดูกันว่าพวกของเหลว กันชนหน้านะครับมีรอยใช้งานมาแบบแย่หรือเปล่านะครับอ่ะ มาดูกันนะ อีกนิดนึงพี่อ่ะขออนุญาตครับ1 นาทีเหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บ มาดูกันเลยเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่นะ สภาพสวยงาม นี่น้ำมันเบรกนะครับเราอยู่ในขนาดแบบนี้เลยนะครับพี่ไม่มีปัญหาการใช้งานไม่มีรั่วมีซึมเบรกไม่แตกแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คภายในสวยงามหัวเป็นน็อตสวยๆแบบนี้เลยครับพี่นะทุกอย่าง part เดิมโรงงานพี่นะมีปั๊ม R ไฟเดิมไทยโคอิโตะนะครับผมแบบนี้มีบาร์โค้ดมาให้ดูได้ตามสบายเลยนะพี่ แบบนี้เลยแล้วรถร้านเราสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับทั่วประเทศไทยของ Toyota เลยครับพี่อยากให้พี่ติดต่อเข้ามาหาผมเลยนะครับประมาณนี้เลย นะครับพี่รถคันนี้อินเตอร์คูลเลอร์ เดิมๆโรงงาน Toyota แท้แน่นอนนะครับนี่เห็นไหมรังผึ้งสภาพโอเคพอใช้ได้นะครับพี่ แบบนี้เลยนะครับติดต่อเข้ามาผมได้เลย นี่ของเหลว เป็นแบบนี้เลยพี่สีเดิมโรงงานนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับที่ปัดน้ำฝนไม่มีตะไคร่ขึ้นเท่าไหร่นะครับพี่เดี๋ยวตรงนี้เราดูแลให้นะครับรับรองว่าสวยงามสวยกริบกันอย่างแน่นอนนะครับผม เอามาเลยนะครับนี่ดูเอาไปเลยนะครับซีลสนิมเดิมๆสติกเกอร์เดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ครบจบในคันเดียวใครที่กำลังมองหารถตู้ไว้วิ่งวินวิ่งงานนะพี่ออกไปใช้รับส่งเด็กนักเรียนแบบนี้คันนี้สวยงามพี่ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มนะครับแบบไปใช้งานได้เลยหรือจะเอาไปวิ่งโรงงานก็โอเคนะครับก็สวยงามครบครันนะพี่ปุผนังมาให้เรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผ่อนเพียงเดือนละ 14,000 จัดเต็มฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าเครดิตปกตินะครับพี่ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะพี่โทรเข้ามาได้เลย 24 ชั่วโมงนะครับถ้ารับอยู่จะรีบตื่นมารับเลยครับพี่ยินดีให้บริการจริงๆสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าจริงๆนะครับสวัสดีครับ